เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง COV บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับลงแรงมาตลอดเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแวนนะครับ โดยผมจะเล่นแวนเซตอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเอาจริงๆเนี่ย อันดับ 1 2 3 4 5เนี่ยมันใช้เซตไอเทมเดียวกันเลยเว้ย ซึ่งเป็นเซตไอเทมที่แบบว่าค่อนข้าง น่าจะดีสุดแล้วไอ้ดึงโดนว่ะมาดิโอ้โหตีเอาแตกเลย เอาดีอีกศพไหมล่ะก็มาดิครับ ตีตีฟรีตีฟรีสปอร์ตตี นี่ไงนี่ไง เอาดิตีไปดิเออเอาเดคี350โอ้แค่ต้นเกมก็เดือดกันแล้วนะครับผม มาก็เดี๋ยวเซตไอเทมวันนี้นะครับจะเป็นเซตที่ออกดาบไฟฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยดาบคิสลิงสติงแล้วก็ดาบเดอะบีทนะครับผมนี่อันนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นก่อเกิดหรือว่าเฟนิทูก็แล้วแต่นะครับ เอาจริงๆในช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยไปดูแบบว่าไอเทมแนะนำแบบพวกแข็งแกร่งของ carry นะครับเขาจะเริ่มหันมาใช้ดาบดูดเลือดเดอะบีทกันเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่า Bow of Slaughter เนี่ย มันดูดเลือดแค่ 60% เวลากดใช้นะครับกดใช้ดูดเลือดแค่3วิด้วยนะครับแถมตอนไม่กดเนี่ยดูดเลือดแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมมันก็เล่นยากๆนะ มานี่นี่ตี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 นวด นี่ไงนี่แหละเขาเรียกว่าพลังของแวนบอกเลยเกมนี้แวนก็ค่อนข้างเล่นง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแกล็กมีอเลสเตอร์นี่คือตัวชงทั้งนั้นนะครับผม เอาตายเอานี่อะไรเนี่ยคี500ไปดิคีเวทนะครับ เนี่ยเราใส่ rune คีเวทแรงมานะครับผม <laughs> อันนี้คือเป็น rune ที่แวน top เซิร์ฟเขาใช้กันหมดนะครับ ก็แนะนำว่าเอา rune นี้แหละนะครับผม มาเดี๋ยวเราก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับแค่2นาทีเท่านั้น สามารถตีอากาศเลือกกงจักรได้ว่าจะเอาสีอะไร <laughs> มาก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าพลังของแวนเฮลซิงจะโหดหรือเปล่านะครับใน ซีซั่นนี้นะครับ พอรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเล่นเลยนะใน rank แบบดาว 90-80 ดาวนี่คือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ มาทีมงานเราเยอะจัดๆทีมงานเราเยอะจัดๆแล้วผมก็ ulti last shot แบบเท่ๆไปหนึ่งทีนาคอสมานาตูยิงโอ้โหมันไปก่อนว่ะ มาเลือกกงจักรครับผม สีแดงมา สีแดงนี่ก็คือเคลียร์ creep เร็วนะครับ สีฟ้าคือดูด mana กลับคืนมาสีเหลืองเป็น stun นะครับผมก็เลือกใช้ตามความใช้งานอยากใช้อะไรก็ใช้ไปครับผมแต่เวลาบวกเราไม่สนโอ้โหดูสวยนะ แต่ติดกำแพง มาอเลสเตอร์มาโอ้ฟิก ulti อัดหน้าหนึ่งทีเอา อาดูอิน โดนไปดิครับผมโดนคีเวทไปหนึ่งที คือแวนสายนี้เนี่ยคีเวทจะแรงกว่าคีกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยแท้งเนี่ยมันจะออกของกันกายภาพก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแวนเนี่ยก็จะตีเข้ามากกว่าปกตินะครับ จนกว่าเขาจะมีออกของเวทอ่ะ ผมว่าได้ป้อมล่างเลยเนี่ย เฮ้ยดาบ นี่ไงไฟฟ้ามาแล้วเอาเรื่องไง5 ศพแล้วครับเพื่อนๆ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย <laughs> แวนเซตอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ถือว่าเป็นเซตที่น่าประทับใจนะครับ มา โอ้คิดเป็นพันเลยนะ ดึงโดนอีกโอ้โห เราก็ตีฟรีดีครับอย่างนี้ ulti อัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โห ไม่ตายว่ะเมื่อกี้เราไม่ได้ last shot ครับ <laughs> นาคอสมาดิ เอาดิเรานวดเอ้ยเฮ้ยเอาเหรอครับ กงจากสีเหลืองคีเวท900เพื่อนๆโคตรแรงครับ นี่คือผมยังไม่มีดาบคีเลยนะครับ แค่มีดาบไฟฟ้าคีเวท900แล้วนะครับผมใส่ไฮยาเตะเมื่อกี้ ปกตินี่คือถ้าเป็น carry ตัวอื่นเนี่ยกว่าจะคีเป็นพันเนี่ยก็ต้อง มีดาบคีก่อนนะครับ ของแวนนี่คือไม่ต้องเลย มาตีมังกรแบบรวดเร็ว เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยคีเวฟอยู่ที่ประมาณ700ใช่ป่ะใส่มังกรคีกายภาพอยู่ที่600นะครับ คีเวฟแรงกว่านะครับ ไอฉีมันไม่สลับเลนมาเพื่อน ทำไงดีวะ <laughs> อ๋อแต่ป้อมบนมันก็ได้แล้วไงมันก็เลยคงไม่ต้องสลับเลนนะครับ มาอย่างนั้นผมก็เอาป้อมล่างเลยแล้วกันเพราะว่า ฮายาเตะดีแลกนาคอสอยู่บน อย่างนี้แสดงว่า <laughs> ป้อมนี้ฟรีแน่ๆครับ มาดินี่รวดเร็วไอริมาก็ไม่ทันแล้วเพื่อนจะเอาไหมเอาต่อไหม เอาไหม ผมว่าเอาไม่ได้วะ <laughs> ถอยดีกว่าเพื่อนเอาไม่ได้เอาไม่ได้ นะดาบขี้มาแล้วนะครับผม เอาอาดูอินดูเหมือนจะหลุดดึงสวยมากเพื่อน มา มังกรเกิดแล้ว เนี่ยคีแรงมากนะครับสำหรับแวนอะ <laughs> แต่เสียอย่างเดียวคือแวนเนี่ยมันเป็นตัวที่ ถ้าเทียบกับ carry ตัวอื่นคือตีใกล้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างบางพอสมควรเลยนะครับผม มันเลยแบบว่าเป็น carry ที่แบบ มันต้องมีเล่นกับแก๊กอะไรเงี้ยเล่นง่ายนะครับเพราะว่ามันตีใกล้นะถ้าเทียบกับ carry ด้วยกันทั้งหมดนะครับ เฮ้ยอเลสเตอร์ใจเย็นอ้าวดึงโดนอย่างนี้ก็สวยดิครับผมเอาดิครับมา ulti โอ้โหโอ้โหไม่ได้ flicker เลยครับ <laughs> แต่ป่าเราก็อยู่ล่างนะ นี่ตายหมดเลยเนี่ยฉีก็ตายเนี่ย โอ้โหนาคอส shutdown เราครับ โอ้โหคีเวทเกือบ 2,000 อ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นดาบดูดเลือดนะครับผม คือดาบดูดเลือดเนี่ยผมคิดว่าข้อดีมันก็เยอะนะครับเพราะว่ามันดูดเลือด 25% ตลอดแล้วก็ เวลาเราเสียเลือดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยดาบดูดเลือดแป๊บเดียวมันก็ตีเลือดเต็มนะครับ ไอริ มาดิครับอันติ โอ้โห โคตรแรง แป๊บเดียวหายครับ เฮ้ยเล่นต่อได้เนี่ยนาคอสมันตายเพื่อน ฮาดูอินมา โอ้โหฮายาเตะเอ็งเอาอะไรมาแรงมันน่าจะถามจริง โดนไปเกือบครึ่งหลอด โคตรบางเลยเวน มาครับเอา Dark Slayer เลย ตอนนี้นี่บอกเลยว่าขี้แรงขี้เร็ว ดูดเลือดโหด ผมว่าผมปล่อยมังกรเลนกลางดีกว่านะครับ เพราะว่าป้อมบนป้อมล่างมัน ได้ป้อมหมดแล้วนะครับเอ๊ะมีคนเอาแดงไปเมื่อกี้เลยนี่ อยู่ไหน นาคอสโผล่กลางแสดงว่านาคอสเพิ่งเอาไปเมื่อกี้นะ คีลด 2,500 นะครับผม ไอริ หลบซิกแซกเอาโดนดึงอย่างนี้ก็อันตีอัดหน้าหนึ่งที ตีโอ้อาดูอินโดนคีเวท 1,500 ครับ เอาฮายาตูเรียบร้อยโอ้โหไอดีแหละแรงจัดๆหรือว่าตัวเราบางเกินไป เดี๋ยวผมต้องตีดูดเลือดหน่อยนะครับ เนี่ยข้อดีของเดอะบีคือเวลาตีธรรมดาดูดเลือดยิบยิบย่อยๆอย่างเงี้ยคือมันดูดเลือดแป๊บเดียวเต็มนะครับผมแต่ถ้าเป็นโบออสลอเทอร์เนี่ย มันดูดเลือดแค่ 10% ในตอนที่แบบเราไม่ได้กดนะครับ แล้วมันก็จะดูดแบบ ใช้เวลานานกว่าจะเลือดเราจะเต็มเหมือนเดิมนะครับผม คนก็เลยหันมาใช้เดอะบีกันเยอะนะครับเวลาเล่นแวนนะ ยังไงครับ ดันป้อมกลางได้เนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์นี่ให้มาตีป้อมไปเพื่อน ตี เอ้าป้อมไม่แตกโอ้โหป้อมเหลือเลือด101เวรกรรมผมน่าไปตีว่ะ โดนฮายาเตะไปนี่หายไปข้อหนึ่ง ขอตีป้อมหน่อยได้ไหมโอ้โหมันไม่ให้ตีว่ะ อ้าวอาดูอินมาแบบนี้อ้าวดีแลกอยู่ๆก็มานี่ไงหลบ มาดิครับ โอ้โหนาคอสมา โอ้โหมันจะเอาเราให้ได้ว่ะ โอ้ยความจริงผมน่าจะออกก่อเกิดว่ะโอ้ ผมเก็บตังค์เพื่อไปออกเฟเนตทูไงความจริงออกก่อเกิดผมก็ไม่น่าจะตายนะอันนี้3ทางไปเลยเพื่อนพิมพ์บอกไปเลย3ทางไปเลย นาคอสมันหนีไปแล้วฮะยังไงก็ได้ป้อมนี้ จบได้ไหม จบเลยก็ได้นะครับน้องทอน จบไปเลยเพื่อน โอ้โหนาคอยเคลียร์คลิปจบไม่ได้ครับ มา เดี๋ยวผมอาจจะขายดาบไฟฟ้านะครับออกเป็น เนทูเอ้ยนาคอสเมื่อกี้ฆ่าเราครับมาวัดกันหน่อยไหมล่ะวัดกันหน่อยไหมล่ะครับ มันไม่กล้าวัดกับเราแบบเพื่อนๆอเลสเตอร์เดินนำหน่อยเมื่อกี้ไอรีอยู่แถวนี้นี่ ไอรีตอนนี้เราก็ไม่กลัวเพราะเรามีอเลสเตอร์อยู่ข้างๆ <laughs> เอ้าเฮ้ยฉีโหสวยจัดๆอ้าวแบบนี้เรียบร้อยดิอ่ะโถเว้ยตายเร็วเกินนาคอส กัดยิง ulti last shot นะครับ <laughs> โอ้แต่ขี้แรงมากจริงๆผมบอกเลยว่าขี้แรงจริงๆนี่ของใหญ่มาเลย ตีมาได้แล้วครับของใหญ่ full set เรียบร้อยครับผม เซตนี้คือโคตรมหาแรงแล้วล่ะตอนนี้ เฮ้ยฮายาตูกับอาดูอินอยู่บนอ้าวเดินอย่างนี้โดนปิดแน่นอนครับมา ผมไปปิดและ ปากงจักเหลือง flicker ulti อัดอ้าวเรียบร้อย 2,100 ใส่ฮายาตู อาดูอินโดนคีเว่ 1,200 คืออย่างที่บอกเลยครับว่าเขาส่วนใหญ่เวลาคนเล่นแท้งอ่ะเขาไม่มีใครออกของกันเวทก่อนใช่ป่ะ แวนมันก็เลยตีแรงนะครับนี่นาคอส โอ้โหโดนคีธรรมดากายภาพ 1,900 เมื่อกี้นาคอส โชคดีไม่คีเวทใส่นาคอสนะครับเมื่อกี้ จะฆ่ามันได้บอโอ้โหจบเกมก่อนนะครับ ถือว่าเซตแวนอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นเซตที่ ค่อนข้างโหดเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็ rune นี่ก็คือตามนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าไปใส่ rune แบบคี16ก็คงไม่ได้แบบนี้นะครับผมเพราะว่าแวนมันเป็นตัวละคร carry ที่แบบตีเป็นเวทได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ damage 36% โอ้ อย่างเยอะทำไปกี่แสนเนี่ย เหรียญทอง carry ก็มาดิครับ นี่ครับก็12 kill นะครับผมเซต item ประมาณนี้นะครับ ออกดาบดูดเลือดธรรมดามา 139,000 นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาลองเซตแวนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับถือว่าดีเลยทีเดียวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม bye bye ครับสวัสดีครับ